สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับปอนนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กัน ในอันเดิมนะครับ ผมก็ได้ไปเล่นมาโคตรเยอะเลยนะครับ ก็ได้ของมาประมาณนี้ เดี๋ยวกันครับกางเกงอ่ะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เหล็กมาเยอะมากๆเลย ผมก็ใช้เวลาหาค่อนข้างที่จะเยอะประมาณสักผมก็เล่นประมาณสัก4 ชั่วโมงครับ ก็ได้ของมาเยอะมากเราใช้ mod X เอ้ยไม่ใช่ mod เราใช้โปรแกรมนี้ในการเอ็กซเรย์นะครับ เอาละเราก็มาคราฟเจ้านี่ก่อนเลย มันเป็น pickaxe เนาะ แล้วก็ขวาน pickaxe เอาละเราก็จะมาคราฟไม้กันรัวๆเลย ทีนี้เราได้ stick มารัวๆแล้วก็ทำการโอ้เอาล่ะครับ แล้วก็เหล็กเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็เออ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 เสียงผมกระตุก ถ้าเสียงผมกระตุกก็ขออภัยนะครับ ภาพผมไม่ชัดก็ขออภัยอีกรอบหนึ่ง ถ้าภาพผมไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมปรับเป็นภาพไม่ค่อยชัด พอภาพไม่ค่อยชัดแล้วเสียงก็จะไม่ค่อยกระตุกนะครับ โอ้กดเอ็กซเรย์เฉย โอ๊ย กดอะไรวะเนี่ย ถ่ายในกี่โมงวะ โอ้1 ทุ่มเลยเหรอ นะครับ แล้วก็เจอสิป่ะเนี่ย โห ห้องโถงใหญ่ขนาดนี้เลย มี creeper ปะเนี่ย ผมนี่กับระแวงเลยทีเดียว แป๊บนึงนะครับ โอเค มาแล้ว โอ้ ตัน เอ้า เฮ้ย สปอน หรือเปล่าวะ โอ้ สปอนชัวร์ เอาเหล็กพอ มีแค่นี้เหรอ อ่ะ ไปต่อกันเลย เฮีย What the fuck นึกว่าเจอลาวา เราต้องลงไปลึกๆนะครับ ไม่เป็นไร เรามีอีกทางหนึ่งนะครับ โอ้ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะสแกนหาแร่ก่อนแล้วกัน เหล็กนี่เราไม่ต้องการละ เยอะเกิน เดี๋ยวมาปุ๊บเพชร โอ้โห เพชรเห็นมาก เราจะใช้ในแบบขุด ก็ต้องเอาชาร์จ เสียงผมเบานะครับ น่าจะเบาพอสมควรเลย ชึบ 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 อาจจะ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออภัยนะ พี่เอกกี้ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จไปดูพี่เอกกี้ดีกว่า โปรโมทเหรอไม่เอาดีกว่า ทางไหนวะ ทางนี้มา ถูกประมาณนี้เออถูกด้วย เออห้องโถงแล้วแกก็ไปตรงนู้น เออออกมาแล้ว เฮ้ยไม่เจออะไรเลย อาจจะ เออ เฮ้ย เอ้ย ทาน เอ้ย เจอ spawn อีกแล้ว spawn skeleton ด้วย โอ้มา spawn ยังดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ได้ โอ้โหเต็มเพียบเลย โอ้ได้แต่ของใช้อะ ของใช้หมดทุกอย่างเลย อ๋อก็ใช้หมดทุกอย่างเหมือนกัน โอเค เฮ้ยเราขุดหีบไปด้วยดีกว่า เพื่อประหยัดงบของเรานั่นเอง อาจจะ เราต้องลงไปทางลึกๆนะครับ จะได้เจอ ไดมอนด์ ว้าวถ่านเต็มเลย โอ้น้ำขึ้นอีกรอบ ผมนี่ถึงกับขุดเลยทีเดียว มาต่อ เหล็กไม่สนละ ตัน เหล็กผมไม่สนแล้ว ชึบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยห้องโถงโล่ง ไปทางนี้ดีกว่า ผมว่ามันต้องตันแน่ๆเลย อียะไม่ตันเว้ย ลาวาหรือเปล่า แสงนี้ลาวาแน่ๆ ไม่ใช่ โอ้โห มืดแล้ว เหรอ ทางนี้คืออะไร เอ้ยจะ ไอ้เหี้ย พามาแถวไหนเนี่ย โอ้โห พามาตัน แย่มากเลยเนาะ ไม่มีอะไรเลย โอ้เพชรก็ไม่เจออะไรก็ไม่ อย่าบอกนะว่า อย่าบอก ว่าแล้วตรงมุนกลับมาที่เดิม โอ้โห นี่มันที่เก่าเราเลยไม่ใช่เหรอ เอาไม่เป็นไร ถึงจะที่เก่า เราก็จะยังมีที่ คุ้นๆว่ะ ก็ไม่มีอะไร เหลือที่สุดท้ายละ โอ้ผมดูแล้วคงไม่มีอะไร งั้นเราก็ออกตรงนี้เลยดีกว่า เรากลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวกูไม่ได้เปิดมอนก็ว่าทำไมมันไม่เกิด โอ้ยสงสัยมือไปโดน บ้านเราอยู่ไหนวะ แถวทะเลทรายหรอมั้ง โอ้โหเหมือน skeleton แวบๆเลย ใช่หรือเปล่า creeper แถมมาด้วย ผมยอมคุณแล้วเอ้ย creeper เอ้ย เอ้ย โหตูม เราใช้แรงงาน creeper ดีกว่า เราเจ็บนิดเดียว แต่ creeper มันตาย เอาละ เราก็จะมา ฆ่า skeleton เลย มา skeleton มองมาดิ โอ้โห ผมนี่ถึงกับวางบล็อกไว้เลย โอ๊ย โดนด้วย โอ้โห ตกใจ ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นายจ๋า ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นายจ๋า โอ้โห ผมนี่ถึงกับตกใจเลย เออ ตกใจชิบหาย โอ้โห นี่มันคณะปฏิวัติหรือไงวะเนี่ย มากันเป็นคณะเลย มากันเป็นคณะ ผมก็สวยสิครับ มาเลย สอง โอ้โห สกิลการหลบ อุ้ย ตกใจ ตกใจ ซอมบี้เล็ก ซอมบี้เล็ก อุ้ย อุ้ย อันตราย โอ้ สกิลหลบ สเกเลตันพิเศษ โอ้ย ดูฝั่งนู้น โอ้ การสเกเลตันโดนลุม โดนสเกเลตันลุม เอ้ย เอ้ย โอ้ย มาแล้วนะครับ เรามา เออ บ้านเรา บ้านอยู่นู่นนะครับ ฆ่าสเกเลตันตัวสุดท้ายก็จบพาร์ทแล้ว พาร์ท 4 หรือเปล่า พาร์ท 3 พาร์ท 3 สกิลหลบสเกเลตันขั้นเทพ โอ้ โอ้ จะ เฮ้ย ทำไมตีไม่โดน ตีโดนแล้ว สามที สี่ โอเค เราก็ได้ธนูไปทำ เอ้ย ไม่ใช่ เราก็ได้ลูกธนู เฮ้ย โอ้โห มีอีกตัวหนึ่งมาแถมให้ผมแล้วครับ ผมนี่ดีใจ โอ้โห มาพร้อมกับครีปเปอร์ โอ้โห สองตัวเลยเหรอ นายจ๋า กระเด็นเลย ผมไม่กลัวนะ นายจ๋า โอ้ นายจ๋าอย่าฆ่าผม นายจ๋าอย่าฆ่าผม ผมขอร้อง นายจ๋าอย่าฆ่าผม เออ เออ เกือบตายแล้วไง โอ้ โอ้ย ผมนี่รีบเข้าบ้านเลย เออ เกือบตาย กินกัน นอน นอน เออ เฮ้ย เฮ้ย จะ 50 นาทีแล้ว เอ้ย จะ 15 นาทีแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบเป็นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย